สวัสดีครับ พบกับชั่งก่อนชกบายหงแดง มวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 22 พฤศจิกายน FC พลาดไม่ได้นะวันนี้หงแดงเห็นยังไงเล่าอย่างนั้น พร้อมทีเด็ดและราคาต่อรอง ก่อนอื่นขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ผู้การเก๋บางสวรรค์น้ำมันปาล์มรับซื้อปาล์มในราคาเที่ยงธรรม ขอบคุณทนายพรเพชรนอกที่ยืนเป็นเพื่อนหงแดงมากว่า 20 ปี ขอบคุณ FC ที่ติดตามหงแดงมาเป็นอย่างดีนะคุณภาคีแสงสอนคณินธนานาม สัญญาสุริยัน สิทธิพงษ์ชำเรืองวง มาเธอร์โมบิน น้ำหวานแหวนเพชร ชาญศักดิ์ ทักคิม สุนทราสงชุม และสมพรขันประโคน โอ้โห ขอบคุณ FC นะ ที่คอมเมนต์แนะนำหงแดงเป็นอย่างดีเรื่อยมา ไปเลยครับมวยไทย7สีวันนี้เล่าผ่านหงแดงเห็นยังไงเล่าอย่างนั้น คู่หนึ่งกรไดมอนด์98เจอกับนี่เลยรุ่งทิวาสิทธินายกโมดวันนี้นะคนพามานะพี่เฉียบเกียรติเพชรพากรมาวันนี้กรมา 122.1 นะลด 1.1 ขณะที่รุ่งทิวาวันนี้มา 120.4 นะขาด 0.6 นายกโมดพามานะซ้อมอยู่กับพี่อั๋นสุขุมวิทราคาเปิดมากรต่อ 3-2 นะมวยคู่นี้หงแดงชอบไปที่กรวันนี้หงแดงมองว่ากรมาตัวใหญ่เป้งเลยไปที่คู่2นะคู่2เนี่ยเพชรชานนท์เอกปัตตานีเจอกับริโวบางกอกอะไหล่ยนต์เพชรชานนท์นี่นะขุนศึกสิทธิ์เกรียงไกรพามาซ้อมอยู่ที่สพงอมรนะสงขลาแล้วมาเก็บตัวต่อเมื่อวันพฤหัสบดีที่ราชดำเนินส่วนริโวนะริโวเนี่ยวันนี้มา 150.5 เกินจุด5นะพี่โจ้นะเสียโจ้อภิชาติแซ่ลิ้มพามาเทรนเนอร์นะอนันตชัยบางกอกอะไหล่ยนต์ริโวเนี่ย21จากบุญทลิกนะมวยอุบลเลทเปิดขึ้นมาเพชรชนนท์ต่อ 5-4 มวยคู่นี้หงแดงชอบไปที่เพชรชานนท์นะมองว่าวันนี้มาตัวใหญ่เป้งเลยบังกันมิดโอ้โหเป็นยังไง FC ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามด้วยไปนู่นเลยคู่3โดมพลันชัยเจอกับเจ้าเสือใหญ่ชอสอเดชพันธ์นะไม่ใช่ชอห้าพยัคฆ์โดมเนี่ยซ้อมอยู่นู่นพลันชัยทุ่งสงปีนี้22แล้วนะฉายาแลมโบ้ทุ่งสงไม่ได้มาเพราะโชคช่วย ขณะที่เจ้าเสือใหญ่เนี่ย19 ปีจากนี่เลยนะ เขตจตุจักร โดมเนี่ย โกยุนนภามาเทรนเนอร์เป็นชื่อโอเล่เกียรติวันเว เจ้าเสือใหญ่เนี่ยสำลิดลูกบ้านใหญ่เป็นคนพามา เจ้าเสือใหญ่วันนี้มาขาดนะ มา 127.5 ขาด 0.5 ขณะที่โดมวันนี้มา 129.4 ลด 1.4 นะลดง่ายมาก วันนี้สีผิวนะโอ้เจ้าเสือใหญ่วันนี้กล้ามเกิ้ม สู้เนี่ยสู้โดมไม่ได้ วันนี้โดมมาเนื้อหน้าตาใสมาก มาขาวจั่วกล้ามขึ้นเป็นมัดเลย วันนี้นะหงแดงชอบไปที่นี่เลยนะ โดมหงแดงมองว่าวันนี้ ข้อมูลล่าสุดนะ หงแดงมองว่าวันนี้โดมดูสภาพร่างกายมาดีมาก ระบบหายใจดี หน่วยก้านดี ไฟสุดท้ายได้เคลื่อนไหวมาแม้จะแพ้ก็ไม่เป็นไร วันนี้ต่อยที่ช่อง 7 ช่อง 7นี่นะเจ้าเสือใหญ่ไม่เคยชนะ ต่อยที่ไรแพ้ทุกที แล้วเจ้าเสือใหญ่ไม่เคยเจอมวยเข่าทรงนี้ เจอแต่มวยจังหวะฝีมือต้องแตงต้องแตงอ่ะแลกกันทีต่อที แล้วเจ้าเสือใหญ่ก็กินด้วยลูกบ้า บ้าบอคอแตกบินตีอย่างเงี้ย เข่าลอยอย่างเงี้ยกลับลงมาพลิกชนะตลอด วันนี้เจอโดมงานหนัก โดมต่อ 19 นะมวยคู่นี้ หงแดงชอบไปที่โดม ส่วนคู่4นี่ ET ทีเด็ด99 นะเจอคมประตัก ET เมื่อเช้าเนี่ยพี่ด้วงพามา ซ้อมอยู่ทีเด็ด99 มา 129.7 นะเกิน 0.7 ขณะที่คมประตักซินบีมวยไทยเนี่ย ปีนี้นะ 22 จากนุ่นเลย กระทิงสทิงพระสงขลาซ้อมอยู่ที่ใต้นะ คู่ซ้อมเนี่ยโอ้โห นี่เลย แสนเก่งศักดิ์สุริยาคู่ปล้ำนะ ใหญ่มากๆคมประตักมา 129.9 นะ ใช้เวลาลดประมาณ 30 นาที ขณะที่ ET มา 129.7 ลดนะ ลด 0.7 ใช้เวลาประมาณ 20 นาที มวยคู่นี้ราคาต่อรองนะ แต่หงแดงชอบไปที่คมประตัก หงแดงว่ามองว่าวันนี้คมประตักนะ ไม่เสียเปรียบลูกร่าง ขณะที่ ET ก่อนหน้านั้นนะ เจอนักมวยที่ตัวเล็กกว่าและจังหวะฝีมือ ไม่ใช่เจอแบบคมประตักครบเครื่องนะนอกก็ได้ในก็ดี มวยคู่นี้ ET เดินดีไม่ดีนะ ซ้ายหน้าของคมประตักเนี่ยก้านคอได้ มีสิทธิ์หลับหล่นได้นะ มวยคู่นี้หงแดงชอบไปที่คมประตัก เลทเปิดขึ้นมานะเสมอในเสมอกันโอ้โหน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง FC หงแดงอย่าลืมนะ ถ้าชอบข้อมูล กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วย นี่คือข้อมูลล่าสุดก่อนต่อย 6 ชั่วโมง นอกจากนี้นะ ในถอดรหัสมวยไทยมันๆ วันนี้ หงแดงจัดคู่จ่าเทียน 11:30 นาทีนะ มีอัปเดตราคาล่าสุดเลย พร้อมฟันธงว่าให้เล่นคู่ไหน ติดตามได้ในถอดรหัสมวยไทยมันๆ ขอลาไปก่อน พบกันช่วงต่อไป สวัสดีครับ